โอ้โหพี่น้องมาดูชวนชมสวนพี่วินิจฮะอันนี้เป็นไม้1 ปีฮะนะ ไม้1 ปีนะเป็น ไม้ที่ชื่อว่าเขาหินซ้อนฮะชวนชมเขาหินซ้อน ดูฮะดูทรงของเขา เขาเรียกว่าทรงปะการัง ดูกิ่งเขาหนาเหมือนปะการังเลยฮะนะ ยัวเยียเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้ก็น้าเล็กพามาชมชวนชมสวยๆนะของสวนพี่วินิจนะฮะ เป็นชวนชมที่มีอายุแค่1 ปีนะ เป็นทรงปะการังนะมาดูว่าแต่ละต้นเนี่ย เป็นยังไงฮะเลี้ยงไว้1 ปีเองนะ เนี่ย สายพันธุ์ของ โซโคทานัมนะมีชื่อว่าเขาหินซ้อน นะเนี่ย ดูต้นเล็กๆเนี่ยเลี้ยง1 ปีสูงประมาณสักคืบหนึ่งนะเนี่ย ดูความสูง นี่ทำรากตะขาบนะรากตะขาบห่างๆอีกต้นเนี่ยก็ รากตะขาบทีหน่อยนะ แต่ดูใบเขาดูกิ่งฮะดูกิ่ง กิ่งเยอะมากๆนะ นี่เยอะจนต้องตัดออกนะฮะนี่มีรอยตัดออกเยอะแยะเลยเนี่ยนี่ฮะ เพราะว่าการที่มีเยอะเกินไปไม่โปร่งเนี่ยก็ เป็นถือว่าเป็นแหล่งที่หลบซ่อนของพวก แมลงต่างๆของพวก เชื้อโรคเชื้อราพวกไอ้ไรต่างๆนะเนี่ย เห็นไหมรอยตัดแต่ง นี่แหละ เขาหินซ้อนอายุ1 ปีฮะทรงปะการัง นี่สวยๆทั้งนั้น เดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งรุ่นราวคราวเดียวกันนะอายุ1 ปี นี่ฮะให้ดูกิ่ง นี่เป็น สไตล์ของพี่วินิจนะฮะนะการเลี้ยงชวนชมก็แล้วแต่ สไตล์ใครสไตล์มันนะชอบแบบไหน นี่อีกหนึ่งต้นโอ้โหเนี่ยฮะ มัน เหมือนปะการังไหมฮะ กิ่งแน่นมาก นี่ คือพวกนี้ไม่ใช่ว่าได้กันมาง่ายๆนะ ชุดหนึ่งที่เพาะประมาณสัก 20-30 ต้นเนี่ยอาจจะได้ต้นที่เป็นแบบนี้มาสัก 2-3 ต้น แค่นั้นเองนะ ที่เหลือก็ทิ้งนะ อันไหนที่สวยก็เลี้ยงอันไหนไม่สวยก็ทิ้ง คือเป็นการคัดสายพันธุ์ที่ เข้าสเปคว่างั้นนะฮะนะเนี่ย ปะการังแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะก็พามาชม ไม้สวยๆที่สวนพี่วินิจ ตระกูลโซโคทานัมที่ชื่อว่า เขาหินซ้อนนะ ก็เป็นทรงปะการังนะสวยงาม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ